ค่ะจากการที่ได้เข้าค่ายเยาวชนวัยใสหัวใจสีขาวในวันนี้นะคะ ก็ได้รับความรู้มากมายจากพี่ๆวิทยากรทุกท่าน แล้วก็ได้เพื่อนๆอีกมากมาย และได้รับความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ขอสามคำไม่ดีหรอกค่ะ
แค่คิดก็โง่แล้วครับ
อย่าคิดลองครับ
ผิดกฎหมาย
แค่มองก็ผิดแล้วค่ะ
อย่าคิดลอง
โคตรบ่ดี เลิกเถอะเพื่อน อย่ายุ่งนะบอกตรง
อย่าลองมัน อย่าคิดลอง เลิกนะคะ
อย่ายุ่งมัน
อย่าคิดเสพ อย่าคิดลอง มันไม่ดี
Dangerous โปรดระวัง
หยุดเถอะครับ
อย่าลองเด้อ มันให้โทษ มันไม่ดี
อย่าคิดเสพ อย่าคิดลอง
ติดยาเสพติดชีวิตวอดวาย
ลดละเลิก
เลิกซะนะ
เป็นภัยต่อสังคม
มันไม่ดีหรอก อย่าไปลองมันเลย
ดื่มแล้วเมา
เลิกเถอะครับ เสพแล้วติดไม่ควรเสพครับ อย่าไปลอง
อย่าเสพเถอะ บุหรี่นี่ไม่ดีหรอก
ยาเสพยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดี Don't touch it. You got it? You got it. Take it easy. Right?
มันไม่ดีอย่าควรลองครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยว อย่าคิดลอง ยานรก อย่าลองนะ
ยาเสพติดไร้สาระมัว
เป็นอันตรายต่อชีวิตเลิกเสพดีกว่า
มันไม่โอเคปะ คิดดี
ติดแล้วเลิกได้
ลดละเลิกยาเสพติดเถอะครับ
ชั่วดีเรารู้
ๆ ยาเสพติดแค่คิดก็ผิดแล้ว I don't care อย่าไปสนใจเลยค่ะ กับสิ่งที่มันไม่ดี
เรามีทางเลือกค่ะ
ยาเสพติดมันไม่ดี
ครับก็อยากฝากถึงเยาวชนทุกคนนะครับเพราะว่ายาเสพติดนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็อย่าที่จะไปลิ้ลองนะครับ ขอบคุณครับ